กราบสวัสดีครับ FC ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็วันนี้มาพบกับเซลล์ต้นนะครับวันนี้นะครับเป็นคลิปหนึ่งที่เห็นผมไม่ได้มาคนเดียวนะฮะก็วันนี้คือต้องบอกว่าในคอมเมนต์มีเยอะมากว่าลูกค้าเนี่ยอยากได้รถสักคันหนึ่ง
ครับ
เป็นกังวลเรื่องไฟแนนซ์นะฮะ
อ่า
ว่าทำอาชีพนี้จะต้องใช้เอกสารอะไร
อืม
รายได้ประมาณนี้จะผ่านไหมวันนี้ครับเดี๋ยวผมพาอีกคนนึงนะครับที่ทำงานอยู่ด้วยกันนะครับเป็นหนึ่งไฟแนนซ์นะครับที่เป็นตัวเลือกให้กับลูกค้าก็คุณบอย TTB นะครับเดี๋ยวอันนี้ผมเรียกเป็นชื่อเล่นเดี๋ยวให้พี่บอยแนะนำตัวนิดหนึ่งนะครับว่า TTB คืออะไรนะพี่บอย
โอเคครับได้ครับสวัสดีครับผมก็ผมชื่อบอยนะครับเป็น เจ้าหน้าที่สินเชื่อนะครับรถยนต์ของTTB
อ่ะฮะ ครับ
นะครับ TTB ก็คือ ทหารไทยธนชาต
อ่า
นะครับเมื่อก่อนเราจะรู้จักกันดีในธนชาตเนาะตอนนี้ก็คือทหารไทยกับธนชาตได้ควบรวมกันนะครับก็เลยมาเป็นชื่อคำว่า
ครับ ครับ อ่า
TTB
TTB
ใช่ครับผม
แต่ถ้าทุกวันนี้เราอาจจะยังเรียกติดปากกันอยู่ว่าเป็นธนชาตแต่ก็คือทหารไทยธนชาตนั่นแหละ
ใช่ใช่ ถูกต้องครับผมใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลยพี่บอยคือต้องบอกว่า
ครับ
อาชีพแรกพนักงานบริษัทพี่บอย
ครับผมพนักงานบริษัท
อันดับแรกเนี่ยพี่บอยบอก guideline สักนิดหนึ่งพนักงานบริษัทเนี่ยต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้าง
อ่า เอางี้ก่อนแล้วกันเนาะน้องต้นแยกเป็นพนักงานบริษัท
อ่าฮะ
พนักงานบริษัทเราแยกเป็นสองประเภทแล้วกันสองแบบก็คือพนักงานบริษัทที่รับเงินเดือนผ่านบัญชีธนาคาร
สองประเภท ครับ
กับอีกอันหนึ่งก็คือพนักงานบริษัทที่ รับเงินเดือนเป็นเงินสด
ก็คือไม่ได้ผ่านบัญชี
นะครับผม ถูกต้องใช่ครับเรามาพูดถึงผ่านบัญชีธนาคารก่อนเนาะหรือว่าเรียกว่า
ไม่ได้ผ่านบัญชี ครับ
salary มันจะมีโค้ดเงินเดือนเข้าอยู่แล้วทุกเดือนทุกเดือนเนาะอันนี้เอกสารก็ไม่ยุ่งยากเลยหลักๆเลยก็จะใช้สำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านอยู่แล้วเนาะแล้วก็จะมี
ครับ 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 ครับ
สลิปเงินเดือน
อ่า
3 เดือนล่าสุด
อ่า
ใช่ครับแล้วก็ statement ย้อนหลัง3เดือนถึง6เดือน
3 เดือนถึง6 เดือน
ใช่ครับผมใช่แค่นั้นเอง4อย่างจบเลย
ครับผม ครับ
ครับ
ทีนี้ มาดูที่เกณฑ์อันดับแรก
อ่า
พี่บอยครับถ้าสมมุติว่า ผมเพิ่งมาทำงานบริษัทนะ
ครับ
แล้วจะมาออกรถสักคันเนี่ย
ครับ
ผมต้องมีอายุงานกี่เดือน
4 เดือน
4 เดือน
ใช่ครับผม
เฮ้ยคุณผู้ชม
ครับ
ต้องเปลี่ยนแปลงความคิดนะ
ครับ
เมื่อก่อนเราจะคิดว่า1 ปีแต่วันนี้นะครับพี่บอยซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่คือ4
ไม่ใช่
เดือน
4 เดือนครับผม
คือขอให้คุณทำ4 เดือนแต่สำหรับบางคนต้องบอกว่าอย่างนี้พี่บอย
ถูกต้องครับ ครับ
บางคนน่ะจริงๆเขาควรจะได้เงินเดือนเนี่ยอยู่ประมาณ 15,000 อ่ะ
อ่า
15,000แต่ในขนาด4 เดือนเนี่ยเขายังรับเงินเดือนที่ยังไม่ผ่านโปรอยู่
ครับ
อาจจะอยู่ได้แค่ 12,000ทีนี้แน่นอนเราจะเคยได้ยินกันอยู่ว่าเงินเดือนต้องเป็น 2 เท่าของค่างวด
หมื่นต้นๆ ครับ ใช่ครับผม
แล้วถ้าสมมุติว่าเงินเดือนผม 12,000
ครับ
แต่ค่างวด 10,000 มันไม่เป็น2
ครับ
เท่าผมจะออกได้ไหม
อ่า ถามว่าออกได้ไหมออกได้นะ อย่าคิดว่าออกไม่ได้
ครับ
ทำยังไงครับก็คือหนึ่งเลยคนร่วมรายได้
คนร่วมรายได้คือใครครับพี่บอย
อ่า อาจจะเป็น คุณพ่อคุณแม่
อ่า อ่า
นะครับแล้วก็ สามีภรรยากัน
ครับ
ที่จดทะเบียนกันหรือมีบุตรด้วยกัน
หรือ อ๋อคือพูดง่ายๆว่าถ้าคุณไม่ได้จดทะเบียนแต่คุณมีลูกด้วยกันก็ได้
อันนี้ก็คือ อ่า ใช่ใช่ครับผม
แต่ต้องบอกงี้นะครับต้องเป็นลูกที่เกิดจากคุณทั้งสองคนนะ
ถูกต้องครับผม
ต้องพูดตรงนี้เพราะว่าเขาจะดูจากทะเบียนบ้านลูกว่าจะมีชื่อพ่อและชื่อแม่
อ่า ถูกต้องครับ
อ่า
ใช่หรือ แต่งงานกัน
มีรูปถ่าย
ถูกต้องครับเพราะว่าบางคนอาจจะแบบแต่งงานแล้วเนาะแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันนะครับผมหรือยังไม่ได้มีบุตรแต่คือแบบว่าเหมือนเราจัดงานมีพิธีการแบบมีการ์ดแต่งงานมีอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ใช้ได้นะครับคุณต้นใช่ครับใช้ได้เหมือนกัน
ครับ อ่า ครับ ครับ ใช้ได้ใช่ไหม อ๋อโอเค
มาร่วมรายได้กันได้
ถ้างั้นแสดงว่า
ครับ
สิ่งที่เราคิดบางคนกลัวนะครับจริงๆแล้วมันมีการยืดหยุ่นได้มาก
ครับ ถูกต้อง
นะครับ
ครับ
อันนี้คือในเรื่องของ พนักงานบริษัทอาชีพแรกที่มีเอกสารแล้วก็รับเงินผ่านบัญชีเนาะแต่ถ้าไม่มีสลิปเงินเดือนล่ะครับพี่บอย
พนักงานบริษัท ใช่ ไม่มีสลิปเงินเดือนในกรณีที่รับเงินเดือนเป็นเงินสดนะครับผม
ครับ ครับ
ส่วนมากทางบริษัทนะครับ
เอางี้ ไม่มีสลิปเงินเดือนแต่รับผ่านบัญชีก่อน
อ่า อ๋อได้ผ่านบัญชี
อ่า
ก็อาจจะเป็นใบรับรองเงินเดือนแทน
รับรองเงินเดือนคือต้องบอกนะครับคุณผู้ชมว่าในอาชีพพนักงานบริษัทเนี่ย
ใช่ ครับ
จากที่ผมก็ส่งงานพี่บอยมาเรื่อยคือมันจำเป็นที่จะต้องมีเอกสารตัวใดสักตัวหนึ่งเพื่อยืนยันว่าเราทำพนักงานบริษัท
ครับ ใช่ครับคือเป็นที่มาของรายได้นั่นเองใช่ครับ
อ่า ครับผม สอง
ครับ
อะไรนะเมื่อกี้พี่บอยบอก
พนักงานบริษัทแต่ว่ารับเงินเดือนเป็นเงินสด
อ่า ไม่ได้ผ่านบัญชี
ไม่ได้ผ่านบัญชีอันนี้คือออกได้ไหมออกได้เหมือนกันนะครับก็โดยที่ใช้เอกสารใบรับรองเงินเดือนจากบริษัทนั่นเองเพราะบางบริษัทอาจจะแบบจ่ายเงินลูกน้องครับจ่ายเงินพนักงานอ่ะเป็นเงินสด
ครับ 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 ใช่ใช่ ใช่ เพราะว่าต้องบอกว่าอย่างที่ผมเนี่ยเป็นเซลล์เนาะ
อ่า ครับ
ผมส่งงานเนี่ยผมจะรู้สึกว่าสำหรับ บริษัทที่อยู่ตามต่างจังหวัดนะ
ครับ
ถ้าไม่ใช่บริษัทใหญ่เนี่ยจริงๆแล้วหนังสือรับรองเงินเดือนน่ะหาง่ายกว่าสลิปเงินเดือนด้วยซ้ำ
ถูกต้อง
เพราะว่าถ้าเป็นบริษัทใหญ่มันจะมีสลิปคาร์บอนเนาะ
ใช่
ถ้างั้นคุณผู้ชมครับอาชีพแรกพนักงานบริษัทนะคุณผู้ชมจดเลยนะครับอันนี้ต้องบอกว่าอันนี้ผมมาพูดในนามของธนชาตเนาะ
ใช่ครับผม
อาจจะต้องเป็น guideline ของธนชาต
ถูกต้องครับ
นะครับไม่ใช่ว่าคุณผู้ชมไปจัดไฟแนนซ์ที่อื่นแล้วบอกว่าเซลล์ต้นทำคลิปแล้วบอกมาว่าต้องแบบนี้แบบนี้อันนี้ไม่ใช่นะเพราะว่าต้องบอกว่าเงื่อนไขแต่ละไฟแนนซ์ก็ไม่ได้เหมือนกันทุกไฟแนนซ์
ครับ ไม่เหมือนกันใช่ครับผม
ก็เป็นว่าถ้าวันนี้นะครับคุณจะซื้อรถนะครับเกณฑ์แรกที่คุณต้องทำเลย1คุณทำงานให้ถึง4เดือน
ครับ
เนาะ
4 เดือนขึ้นไป
ในส่วนของรายได้ ก็ถ้าคุณไม่พอก็เอาพ่อแม่นะครับสามีภรรยาเนาะมาเซ็นร่วมรายได้
พ่อแม่สามีภรรยา ได้ครับผม
นะครับเพื่อให้รายได้ของคุณเนี่ยมันเข้าเกณฑ์ของไฟแนนซ์
ครับ
แล้วส่วนจะรับเงินสดหรือรับผ่านบัญชีนะครับอันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งมันมีเอกสารในเรื่องของหนังสือรับรองเงินเดือนมาคุยกันได้
ครับ ใช่ครับผม
เนาะ
ออกได้
โอเคนะ
อ่า
ก็ อันนี้จบนะของพนักงานบริษัทแต่ถ้าสมมติว่าบางคนเนี่ย สงสัยนะครับคอมเมนต์มาข้างใต้เดี๋ยวเราจะมาช่วยกันพูดคุยหลังจากนี้ให้อีก มาครับอาชีพที่2ครับคุณผู้ชมก็คือเกษตรกร
ครับ
เกษตรกรเนี่ยต้องบอกว่าเป็นอาชีพที่กว้างมากนะทุกพื้นที่เนาะพี่บอยเนาะเหนือใต้ออกตกอีสานนะครับเกษตรกรเขาถึงบอกว่าเป็นกระดูกสันหลังของชาติเนาะ
ครับ ใช่ ถูกต้องครับ
พี่บอยครับอาชีพเกษตรเนี่ยมันต้องมีเอกสารอะไรบ้าง
อาชีพเกษตรกรเนาะ
ครับผม
คือถ้าพูดถึงเกษตรกรนะครับผมจริงๆคือมันมีหลายอาชีพมากหมายถึงว่าคือไม่ว่าจะเป็นทำไร่ทำนานะครับปลูกมันปลูกอ้อยนะครับผมสวนยางนะครับ
อ่า ครับ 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 ผลไม้ได้หมดเนาะ
ได้หมดเลยคือแม้กระทั่งเลี้ยงวัว
ครับ อ่า
นะครับผมตรงนี้ก็คือถือว่าเป็นอยู่ในกลุ่มเกษตรกรนะครับหรือแม้กระทั่งเรามีรถไถนารถเกี่ยวข้าว
ครับครับ อ่า
นะครับตรงนี้คือเป็นอาชีพของกลุ่มเกษตรกรทั้งหมด
เกษตรกร
ซึ่งตรงนี้อาชีพตรงนี้คือสามารถนำมาเป็น มาประเมินรายได้ออกรถกับเราได้
อ่า ครับ
อ่า
คุณผู้ชมต้องเข้าใจคำว่าประเมินรายได้นะเพราะเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะบอกว่าทำไม
ครับ
การที่คุณทำนาทำไร่แต่คุณอาจจะไม่ได้ทำเยอะต้องบอกว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีที่แค่5ไร่10ไร่
ครับ ครับผม
นะครับเดี๋ยวเราจะบอกว่าทำไมถึงต้องใช้คำว่าประเมินรายได้มา
ครับ
เอกสารอันแรกที่เกษตรกรต้องมีบัตรประชาชนทะเบียนบ้านนี่คือพื้นๆ
ครับ พื้นฐานอยู่แล้วต้องมีถูกต้องครับ
ต้องมี สมุดบัญชีต้องมีแต่ในสมุดบัญชีเนี่ยจำเป็นไหมครับพี่บอยที่จะต้อง
อ่าครับ
เดินทุกเดือนสำหรับเกษตรกร
ครับ จริงๆอ่ะของเกษตรกรเราทราบอยู่แล้วนะว่าเงินอาจจะไม่ได้หมุนเวียนตลอดทุกเดือนนะครับอาจจะเป็นเงินรายปีจากเงินที่ได้จากการขายข้าวนะครับตัวเนี้ยคือจริงๆขอแค่ว่าอัปเดตให้เป็นปัจจุบันก็พอคือมีหมุนเวียนบ้างนะครับ
ครับ ครับ อ่า อ่าครับผม ครับคือพูดง่ายเลยเราไม่ได้มานั่งดูว่าเฮ้ยเดือนหนึ่งคุณต้องเข้า20,000คุณต้องเข้า30,000อันนี้เราไม่ฟิก
ครับ อ่าใช่ใช่ครับไม่ได้ฟิก
เนาะแต่คือคุณต้องมีสมุดบัญชีเพื่อที่จะมาประกอบการทำเอกสาร
ครับ ถูกต้องครับผมแต่เราจะไปดูตรงไหนไปดูตรงเอกสารเขาเรียกว่าเอกสารทำกินแล้วกัน
อ่า ครับ
คือจะเป็นอย่างเช่น ทะเบียนเกษตรกร
ทะเบียนเกษตรกรเล่มสี
เล่มสีเขียว
ถ้าสีชมพูอ่ะ
สีชมพูนี่ไม่น่าจะใช่ทะเบียนเกษตรนะครับ
อ๋อเหรอครับ
<laughs> จะเป็นทะเบียนเกษตรกรเล่มสีเขียว
หน้าปกมันจะเป็นสีเขียว
นะครับผมมันจะระบุนะครับคือชาวเกษตรกรเนี่ยน่าจะทราบกันอยู่แล้วนะครับผมก็คือแต่ละปีเขาเรียกว่าขึ้นทะเบียนเกษตรเอาไว้ว่าเราปลูกพืชผลเนี่ยประมาณกี่ไร่อย่างเช่นทำนา5ไร่
อ่า ครับ อ่า กี่ไร่ ครับ
ปลูกมัน5ไร่นะครับจะระบุในทะเบียนเกษตรกรตัวเนี้ยแหละครับนำ
ครับ ครับ
มาใช้ออกรถได้มาประเมินรายได้ได้เลยน้องต้น
อืม อืม
ใช่ครับผมอันนี้เกษตรทะเบียนเกษตรนะครับถ้าไม่มีทะเบียนเกษตรทำยังไงบางคนอาจจะมีสำเนาโฉนดที่ทำกิน
ครับ ครับ ครับ
ก็คือจะเป็นสำเนาโฉนดนะครับหรือว่าจะเป็นอาจจะไม่มีโฉนดอาจจะเป็นเขาเรียกใบ
อ่า เอกสารสิทธิ์ใช่ไหม
สปก
อ่า
สปก
ปปท 5
ปปท5นะครับผมคือตัวนี้สามารถนำมาใช้ได้หมดเลย
ครับ อ่า ก็คือเป็นเอกสารที่แสดงว่าเราเนี่ยทำกินบน ผืนที่ตรงนี้
ครับเราดูจำน
อ่า
วนที่ทำกินว่ามีกี่ไร่แล้วก็ชื่อเป็นของใคร
ว่ากี่ไร่ ครับ
นั่นแหละครับก็คือดูแค่นั้นแล้วก็ที่เหลือเดี๋ยวทาง
อืมครับ
ทางธนาคารเนี่ยก็จะนำมาประเมินรายได้ตรวจสอบให้ก็ตรงนี้คือสามารถออกรถได้เช่นเดียวกันน้องต้นครับผม
ครับ ครับ อ่า และที่สำคัญนะคุณผู้ชมบางคนเนี่ยสงสัย5ไร่10ไร่ทำได้ไหม
ครับ ครับ
มันไม่เยอะทำได้ไหมคือต้องบอกว่านอกจากการที่คุณทำนาทำไร่แล้วคุณอย่าลืมนะครับบางทีอาชีพคุณน่ะไม่ได้มีแค่ทำนาทำไร่
ครับ ครับ ถูกต้องครับ
บางทีคุณอาจจะมีคอกวัวมีเลี้ยงวัว3ตัว4ตัว
ครับผม
พวกนี้มันคือรายได้ใช่ไหมพี่บอย
เป็นรายได้ครับ
เรามาประเมินได้เนาะ
ประเมินได้เหมือนกัน
เนี่ยผมถึงบอกว่าคุณผู้ชมคำว่าประเมินรายได้ของเกษตรกรก็คืออันเนี้ยมันเอาสามารถเอามาประเมินได้แล้วก็รถทงรถไถเนาะ
ครับ ใช่ ได้หมดเลยก็คืออย่างเช่นสมมติว่ามีทำนา5ไร่
ได้หมด อ่า
นะครับผมแล้ว ที่บ้านมีเลี้ยงวัวอีก5ตัว
อ่า
ตัวนี้ก็คือนำมาเป็นอาชีพอาชีพหลักอาชีพเสริมนะครับที่นำมาเพิ่มเติมในส่วนของตัวการประเมินรายได้ได้หมดเลย
ครับ ครับ อืม
นะครับบางคนอาจจะมีส่วนมากเห็น ทำนาเยอะๆนะ
ครับ
จะมีรถไถนา
รถไถนา
ก็คือเอามาประเมินรายได้ได้เช่นเดียวกัน
อ่า
แม้กระทั่งรถแถวบ้านเราเรียกรถอีแตนไหม
รถอีแตนรถอีแตน
รถอีแตนก็เอามาประเมินรายได้
รถอีแตนภาษาบ้านเราเราต้องอธิบายเขาเข้าใจนะ
ครับ
รถอีแตนเนี่ยก็คือถ้าคุณผู้ชมเคยเห็นไหมมันจะเป็นรถที่แบบว่าเอาแชสซีรถปิกอัพมาใช่ป่ะแล้วก็เป็นหัวนั่งไม่มีกระจกไม่มีประตู
ครับ อ่า ใช่
และข้างหลังก็จะเป็นกระบะต่อไม้ขึ้นไปแถวอันเนี้ยถ้าภาคกลางอ่ะคำว่ารถอีแตนน่ะคือที่เป็นรถไถเดินตาม
ใช่ใช่ เหรอ
ใช่อันนี้ต้องบอกก่อนเผื่อแบบคนภาคอื่นดูอยู่ก็คือจะเป็นรถลักษณะนั้นที่เขาเอามาต่อขึ้นเป็นกระบะอันนั้นคือถ้าอีสานเขาจะเรียกรถอีแตน
<laughs> อืม อ่าอ่า โอเคงานเป็นรถอีแตนเนาะหรืออ่ะคือก็คล้ายๆกันออกไปก็คืออาจจะเป็นรถ6ล้อ
อ่า อ่า
นะครับผมรถ10 ล้อหรือรถบรรทุกอะไรพวกเนี้ย
ครับ ครับ
คืออาชีพตรงเนี้ยครับนำมาเป็นอาชีพในการที่จะประเมินรายได้ได้หมดเลยนะครับผมน้องต้นใช้อะไรล่ะครับตัวนี้ก็ใช้สำเนาหน้าเล่มรถ
อืม
ถ้าเป็นรถอีแตนเป็นรถไถ
อ่ามันจะมีสำเนาใช่ไหม
ก็จะเป็นสำเนาหน้าเล่มรถรายการจดทะเบียนหรืออย่างรถไถเนี่ยเคยเจอแบบว่าถ้ายังไม่ได้สำเนาหน้าเล่มรถ
ครับ ครับ ครับ
ก็จะเป็นสัญญาเช่าสัญญาเช่าซื้อ
อ๋อ
ครับผมตัวนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน
สัญญาเช่าซื้อโอเคก็เพื่อยืนยันว่ารถคันนี้เป็นของเรา
ใช่ใช่ เป็นของเราถูกต้องครับผมใช่
โอเค นี่คุณผู้ชม
ครับ
ฉะนั้นอย่างที่บอกว่าอย่าเพิ่งเป็นกังวลในเรื่องของเรามีที่ทำกินน้อยแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะ
ครับ ครับ
ที่ตอนนี้ คนที่อยู่ต่างประเทศ
ครับ
คือต้องบอกว่าลูกค้าโซนที่ผมอยู่เนี่ยอย่างพี่บอยเองก็ได้ทำลูกค้าต่างประเทศเยอะ
โอ้เยอะครับเยอะ
คือลูกค้าเนี่ยจะ กังวลว่าจริงๆแล้วพ่อแม่เนี่ยมีทำนา5ไร่
ครับผม
แต่ไม่มีวัวไม่มีรถต่างๆมาให้ประเมินเลย
ครับ
แต่ลูกโอนเงินมาจากนอก
รายได้จากต่างประเทศ
รายได้มาจากนอก
อ๋อก็คือ อาจจะมีลูกชายลูกสาวไปทำงานอยู่ต่างประเทศ
ครับ ครับ
คุณพ่อคุณแม่นะครับหรือแม้กระทั่งสามีภรรยากันไปทำงานตรงนี้ก็นำรายได้ที่โอนเข้ามาจากต่างประเทศนะครับมาเป็นรายได้ในการออกรถได้เช่นเดียวกัน
อ่า อ่า
เปรียบเสมือน พนักงานบริษัทเลยนะ
ครับ
ถ้าเทียบกันสมมติว่า แฟนน้องต้นเนาะ
ครับ
ทำงานอยู่ต่างประเทศโอนเงินมาให้เดือนละ50,000
คนไหนเนี่ย
<laughs> มีคนเดียวใช่ไหมครับคนเดียว
<laughs> ใช่ไหม
โอนเงินมาให้ทุกเดือนเดือนละ50,000สม่ำเสมอ
<laughs> ครับผม
ตัวเนี้ยครับเอามาเป็นรายได้ต่อเดือนให้กับลูกค้าได้เลย
อ๋อ เหมือนประมาณว่านอกจากจะมีทำนาทำไร่อันนี้คือรายได้เสริม
ครับ ใช่ครับ
กลายเป็นรายได้หลักเลยนะเดือนหนึ่ง 4-5 หมื่นนี่นะ
เป็นรายได้หลัก ใช่ครับผมอันนี้ถือ
คือต้องบอกว่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะ
ครับ
มันง่ายมาก
ใช่มันง่าย
ถ้าเกิดเอารายได้ตรงนี้มาทำนะเพราะว่า
ถูกต้องครับผม
คือเขาบอกว่าคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าสิ่งหนึ่งนะที่ความชัดเจนในเรื่องของบัญชีบางทีบางคนเนี่ยอาชีพรับจ้างแต่ชอบพูดคำว่า
ครับ ครับ
ไม่มีอาชีพรับจ้างทั่วไปแต่เดิน statement ทุกเดือนเพราะอะไรครับ
ครับ ครับ
ไอ้สิ่งพวกนี้แหละมันทำให้ไฟแนนซ์มาประเมินรายได้ง่าย
ถูกต้องครับผม
แต่ถามว่าอย่าเพิ่งเป็นกังวลไปสำหรับอาชีพที่เราทำอยู่เพราะต้องบอกว่าไฟแนนซ์เนี่ยทุกวันนี้เขาเรียนรู้ทุกอาชีพนะครับแล้วเขาก็พยายามที่จะปรับและดัดแปลงเพื่อให้มันออกรถได้ทุกอาชีพ
ครับ ใช่ครับเพราะฉะ
นะครับก็ไม่ต้องเป็นกังวล
ใช่ไม่ต้องกังวลเลยครับ
ใช่ส่วนเรื่องเครดิตนะครับอย่าเพิ่งเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือถ้าสมมุติว่ามี FC เนี่ยถามผมมาว่าเอ้ย ผมเนี่ยติดเครดิตผ่อนล่าช้าเดือนหนึ่ง2 เดือนเนี่ยผมจะติดไหมหรือว่าผมไปปิดบัญชีแล้วปิดมาได้3 ปีผมจะทำได้ไหม
ครับ
คือผมพูดตรงว่าสิ่งพวกนี้มันเป็นสิ่งละเอียดอ่อนนะฮะคุณผู้ชม
ครับ
เราไม่สามารถที่จะฟันธงตั้งแต่ตอนที่คุณเล่าข้อมูลให้เราได้
ว่าได้หรือไม่ได้
ใช่เพราะว่าหนึ่งต้องเช็คก่อนครับ
ครับผม
เพื่อที่จะดูไส้ในบางสิ่งที่เราคิดว่ามันไม่ได้พอเช็คไปอ้าวปรากฏว่าเครดิตดี
ใช่ ใช่
เครดิตที่เสียแล้วไม่โชว์แล้วใช่ไหมพี่บอย
ครับผม
คุณก็ทำได้
อ่า
นั้นอย่าเพิ่งเป็นกังวลเข้ามาจับมาจองมาพูดคุยกันก่อนนะครับมาลองทำไฟแนนซ์ดูก่อนเพราะว่าพี่บอยก็ดูแลโซนนี้นะครับจังหวัดนครราชสีมามีอะไรก็เรียกใช้บริการได้นะครับหรือว่า
ใช่ครับ ครับ ครับผม
ผ่านทางผมเองนะครับวันนี้อยาก request บอกว่าเอ้ยอยากได้พี่บอยอะไรอย่างเงี้ยนะแต่หล่อๆงี้ต้องระวังแฟนหน่อยนะ
อยากได้ไปเซ็นสัญญาใช่ไหมครับอยากได้ไปเซ็นสัญญาเนาะ
<laughs> เอาไปแบบไปเป็นพ่อครัวที่บ้านอะไรอย่างงี้นะ
<laughs>
ก็วันนี้นะครับเอาเป็น2อาชีพแล้วกันครับคุณผู้ชมแต่ว่าถ้าท่านใดนะครับอยากรู้อาชีพที่ท่านทำก็คอมเมนต์มาแล้วกันก็เดี๋ยวอาจจะเจอ
ครับ ครับ
เซลต้นกับพี่บอยอีกทีนึง
ครับ
EP อื่นๆนะครับ
ต้องบอกว่าจริงๆอ่ะ ไฟแนนซ์รับทุกอาชีพนะเพราะฉะนั้นวันนี้เราสองอาชีพก่อนเนาะ
2อาชีพก่อน
โอเคเดี๋ยวเผื่อ
นะครับ2 อาชีพเดี๋ยวมีอาชีพที่3ที่4แน่นอนเพราะว่า
ครับ
มันหลากหลายอาชีพเดี๋ยวเราจะได้เตรียมข้อมูลมายิ่งถ้าคุณผู้ชมคอมเมนต์มาเนี่ยเราจะได้แนะนำในสิ่งที่มันแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรตรงจุดของคุณผู้ชมที่อยากรู้ด้วย
ตรงจุด ครับผมใช่ใช่
นะครับ โอเคผมก็ยังไงวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณพี่บอยมากเลยครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับน้องต้นครับคร
สวัสดีครับสัวัสดีครับ
บสวัสดีครับ